สวัสดีค oh, ่ะค yes, ah, right. ือจะไอี oh, ูแล้วค่ะจางเมื่อกี้นะคะเอาดิจีะดูชุดด้วยดูชุดดูชุดนี่ชุดบอร์นี่ค่ะนางเอกดิเกค่ะใช่าเนไต้หวันมาเนต้หวันเปะเป๊ะลิ่ะเดวขาเล่นบเราเปยัง นี่ค่ะกะเทวา์ว่าเราสิล่ะกะเทย์ว่าเรามาสามนางค่ะคุมแรกค่ะที่ก็หลายครั้งแล้วค่ะที่มาทำงานไต้หวันคนนี้เขาเปนแรกที่เือดเทยรไต้หวันเยอะมากมีหลายแบบหลายสไตล์นะควเขงก็เลิศถิ่นนะของก็ค่ากันสุดลิศค่าก็เทยา์ไทยสุดลิกค่ะพาไปดูค่ะเทียนนาที่ก็ไปดังหอที่นี่ค่ะสวยมากเสียแป้

来，这里单身男女都可以参加。单身男女都进来。谁？新郎是哪？刘三。刘三有女朋友吗？新郎好帅呀！啊，他很帅。拜拜，哈，再见，哈。哎，有没有微信啊？我们微信直接直接就看上边就他了。真的吗？有没有身材照之类的？或是有啊，身材他没给我们看啊，为什么不会给你看？ 他家里刷全部都是裸裸的，真的吗？裸裸。我问到了没？我到了吗？我准备好吗我敲。二二四一八十一九。哦，站远。还好吧？为为守很久，